เป็นตำนานแน่นอนครับ รุ่นแรกของเมืองไทย พระขุนแผนแสนล้าน วาระ 9 รอบ อายุ 108 ปี หลวงปู่คีบ ธีระปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนม สุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ผู้สืบสายตำราวิชาสมเด็จลุนแห่ง สปป.ลาว ท่านเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงปู่สอ ขันติโก หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ ผมโพสต์ลงไปในทาง YouTube นะครับ แล้วก็มีพี่ๆ FC หลายท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาสั่งจองกันเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ยอดสั่งจองเหลืออยู่ประมาณ 40 รุ่นสุดท้ายนะครับ ท่านไหนไวก็ได้ไป ท่านไหนช้าน่าจะเห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยครับ และเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับ หลายท่านน่าจะยังพอจำได้ ผมได้เบี้ยแก้รุ่นแรกวาระ 9 รอบนะครับ มาเปิดแบ่งปันในทาง YouTube ผลปรากฏว่ามีลูกค้าหลายท่านติดต่อสอบถามสั่งจองกันอย่างล้นหลามนะครับ จนยอดเต็มภายในเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น ก็มีทั้งท่านที่สมหวังสั่งจองทัน และท่านที่ผิดหวังสั่งจองไม่ทันนะครับ ตอนนี้ท่านไหนที่ฟังผมอยู่ในขณะนี้ ท่านคือผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ได้สั่งจอง พระขุนแผน 9 รอบรุ่นแรกของเมืองไทย ขึ้นชื่อว่ารุ่นแรกอย่างไรก็เป็นตำนานครับ และด้านหลังของพระขุนแผนรุ่นนี้ บรรจุยันต์สมปรารถนา ซึ่งเป็นยันต์ประจำองค์ของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ พระคาถาบทนี้ในใบลานอ่านว่า ยันต์ไขคำปาก หมายถึงพูดอะไรไปแล้ว ได้ดังหวัง สมหวัง หรือสมปรารถนานะ ทางฝั่งไทยที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญนะฮะ จึงนิยมเรียกยันต์นี้ว่า ยันต์สมปรารถนานะครับ ส่วนเรื่องมวลสารนะครับ รุ่นนี้ก็สุดยอดไม่แพ้กันนะครับ ได้รับมวลสารอาทิเช่น ผงดวงเศรษฐีเก่าหลวงปู่สอ ข้าวก้นบาตรตากแห้งหลวงปู่สอ ผงธูปจากวัดรอยพระพุทธบาทมโนรม จังหวัดมุกดาหาร ดอกไม้แห้งในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลหลวงปู่จือ วัดเขาตะเงาะอุดมพร ผงอิฐพระธาตุพนมเก่า จังหวัดนครพนม และมวลสารมงคลอีก 10 ชนิด อธิษฐานจิตปลุกเสกมาแล้ว 9 วาระ ผงแก้วโป่งขาม ผงข้าวตอกพระร่วง ผงดาบเหล็กน้ำพี ผงเหล็กน้ำพีดิบ ผงเหล็กไหลงอกเจ็ดสี ผงพระธาตุเขา 300 ยอด ผงเพชรหน้าทั่ง ไม้มงคลรวม 12 ชนิด ผงว่าน 108 และกะลาตาเดียวครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อเป็นที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 9 รอบ 108 ปี และสมทบทุนสร้างห้องปลอดเชื้อ ถวายหลวงปู่คีบ เนื่องจากปัจจุบันหลวงปู่ท่านชราภาพมาก และมีอายุพรรษาการยาวนานถึง 108 ปีครับ จำนวนการจัดสร้าง จัดสร้างน้อย 50 ลัง หรือเท่ากับ 5,000 องค์เท่านั้น ร่วมบุญเช่าบูชา รุ่นละ 300 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหน รับ 4 ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษก พระปลุกเสกไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ โดยมีสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง 3 รูป ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกดังนี้ครับ 1. หลวงปู่คีบวัดป่าสุทธาวาส 2. หลวงพ่อหอมรตินทโร 3. หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดป่าเวรุวันธรรมาราม พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านไม่เกินวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ขณะนี้อยู่ในระหว่างเดินทางนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญสั่งจอง พระขุนแผน 9 รอบ รุ่นแรกของเมืองไทย ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ